คนดูสิ เรามาเลือกที่จะ ทานข้างนอกเพื่อจะเห็นเขาอกทะลุนะฮะซึ่งเป็นสถานที่ที่เป็นเรียกว่าแลนด์มาร์คของจังหวัดพัทลุงที่หิมะตกจ้ะทุกคน <laughs> ฝนโปรยปรายมานะจ๊ะทุกคนต้อนรับเรานะฮะทุกคน นี่จะเป็น shopper จากต่างประเทศนะฮะคล้ายๆกับจะเป็นแนวสิงคโปร์เขาจะมา Red Beef House กันเนี่ยจะมาโต๊ะใหญ่เลยทุกคนเดี๋ยวจะไปดูกันรถของเขาจะเป็นแบบว่ามาอลังการมากจัดเต็มเลยนะฮะห้องประชุมซ้ายมือฝนลงเม็ดหน่อยทุกคนจ๋าอุ้ยเร็ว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 ฝนลงเม็ดชุ่มฉ่ำนี่ด้านในก็จะเป็นห้องแอร์ที่นั่งนุ่มๆนะฮะรถอยู่ด้านนอกเห็นไหมฮะเข้ามารถกันแบบจัดเต็มมากแต่ว่าไม่ขอไปออกไปถ่ายเดี๋ยวจะเปียกกล้องนะทุกคนจ๋า นี่จ้า ฝนตกเลยจ้าทุกคน หิมะตกแล้วน้องจ๋าโอเค เดี๋ยวเราทานข้าวกันนะฮะ นี่ด้านนอกนะทุกคนจ๋า นี่ด้านนอกจะมีต้นเหลืองปรีดียาธรมุมนี้แล้วต้นอะไรลูกนั้นที่กลมๆเมื่อกี้ถ่ายไปคลิปที่แล้วนะทุกคน อันนี้ต้นอะไรใหญ่เป็นลูกกลมๆทุกคนบรรยากาศจะเป็นธรรมชาติด้านนอกจะมีต้นบงต้นบอนกล้วยนะฮะก็มาหาดูมีต้นเหมตรงนี้เมื่อกี้พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วซึ่งหายากมากไม้นี้นะฮะปกติจะมีดกแถวภูกระดึงด้วยนะ ทุกคนหลบฝนก่อนทุกคนเดี๋ยวเรามาทานข้าวกัน ขอจุ๊บน้ำนิดนึงนะฮะ Red Beef House นี่เพิ่งสร้างเพิ่งเปิด2ปีเองแต่คนแถวนี้นี่เขาบอกว่าดังมากคนเยอะมากนะฮะเมื่อกี้จริงๆคือนี่มาครั้งแรกของย่านตรงบายพาสเส้นนี้ไง พันช์อร่อย นะครับ มีแกงแบบ เข้มข้นแน่นอนนะฮะดูที่ปุดๆนะคะ อันนี้ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ตอนสมัยอยู่เมืองนอกเนี่ยฝรั่งจะชอบทานมากเลยไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะข้าวกำลังจะตามมาจากคน นะฮะฉะนั้นใครมาเส้นนี้บายพาสเนี่ยจริงๆตรงนี้จะเป็นเส้นทางที่ เราสามารถเห็นเขาอกทะลุจะมีคาเฟ่เรียงรายเป็นระยะอยู่บ้างนะได้ข่าวนะได้ข่าวนะฮะ ได้ข่าวเพราะว่ายังเพิ่งมาครั้งแรกของย่านบายพาสพัทลุงเส้นนี้เดินผ่านคลองน้ำใสมาเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลองน้ำใสซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้านRed Beef House นะฮะ ซึ่งร้าน Red Beef House เนี่ยถ้าเกิดเดินทะลุผ่านวัด มีวัดวัดหนึ่งวัดโกรธารามใช่ไหมอโกรธารามอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะทะลุผ่านมาเดินจากสถานีรถไฟไม่ไกลถ้าขับรถมาบายพาสก็ไม่ไกลทุกคน นะฮะก็ไม่ไกลนะ ดูสิน่ากินไหมทุกคนจ๋า ดูน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มแจ่วนะจ๊ะเรายังไม่กินเราต้องถ่ายภาพนิ่งก่อน นี่แชะไว้ก่อนเลยทุกคน นี่ต้องขยับนิดหนึ่ง นะครับ ฉะนั้นใครที่มาพัทลุงอย่าลืมแวะไปหาดใหญ่นะจ๊ะพัทลุงไม่ใช่เมืองผ่านนะจ๊ะเราต้องถือว่าพัทลุงนี่เป็นเมืองเอกไม่ใช่เมืองรองใดนะจ๊ะเพราะว่ามาเห็นบรรยากาศเราจะมองแต่ว่าในเมืองใช่ไหมในเมืองนี่อาจจะแบบไม่ได้ใหญ่ขนาดมากมายเหมือนเชียงใหม่เหมือนหาดใหญ่ไม่พลุกพล่านแต่พอออกมาจากเมืองไม่ไกลประมาณกิโล2กิโล นะฮะโดยเฉพาะร้าน Red Beef เนี่ยไม่ไกลจากสถานีรถไฟเองประมาณ 1,800 เมตรเดินมานะฮะจะไม่เรียกมอเตอร์ไซค์เพราะเป็นคนมารถไฟเดินทางโดยเป็นนักท่องเที่ยว นะฮะที่เป็นแบบนักเดินทางนะฮะเราต้องเดินทางชมเมืองทุกคน เดินทางชมเมืองนะจ๊ะเดี๋ยวขอชิมก่อนไหมอุ้ยไม่อยากชิมเลยเพราะมันน่ากินมากเลยทุกคน นะฮะทุกคน นะเสียงเพลงเพราะไหม เสียงเพลงเพราะมากทุกคน เสียดายฝนลงเม็ดแต่ไม่เป็นไรให้มันลงๆซะแล้วก็ จะได้หยุดแล้วก็เราก็จะได้ไปเดินถ่ายบรรยากาศคลองน้ำใสและเดินเส้นทางไปเมืองจะได้รู้เส้นทางไม่นั้นถ้าเกิดเราขับรถมาเองเรารู้แต่เส้นทางด้านบายพาสเราจะไม่รู้ทางลัดที่เห็นคลองน้ำใสไงทุกคน นะคลองน้ำใสจะสวยมากแล้วก็บ้านบางบ้านนะก็อยู่ริมน้ำเขาซักผ้าอาบน้ำแล้วก็มีคล้ายๆเป็นชานอาบน้ำอ่ะ โอ้ยน่าดูมากเลยทุกคน นะ ดูสิทุกคนจ๋า นี่ เห็นไหมเป็นเมนูที่จริงๆไก่ผัดเม็ดมะม่วงเนี่ยถ้าเกิดไปขึ้นเมนูเอเปกนะฝรั่งจะชอบมากผู้นำเอเปกจะต้องชอบมากเพราะเราจะชูเม็ดมะม่วงหิมพานต์ซึ่งมีเฉพาะในภาคใต้เป็นหลักนะตอนนี้ แถว ตะวันออกก็มีแล้วแหละนะแต่ว่ามันไม่โด่งดำโดกดื่นเท่ากับที่ภาคใต้นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยกินแล้วบำรุงหัวใจได้ดีเลยนะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดแอลมอนด์พวกเนี้ยนะครับทุกคน นะครับ ดูแกงน่าทานมากเลยทุกคนเดี๋ยวขอพักทานก่อนนะเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปนะครับคลิปต่อๆไปมาดูกัน EP ต่อไปนะฮะว่าเราจะไปกินที่ไหนจะไปเที่ยวที่ไหนจะพักเราจะเอาสิ่งดีๆมาฝากแล้วก็ฝากบอกต่อสิ่งดีๆแบบนี้ไปด้วยนะฝากคอมเมนต์ด้วยจะได้รู้จักกันไว้นะน่าทานไหมล่ะอย่าลืมนะช่องของเราเราจะไม่มีการตัดต่ออะไรมากมายนะถ่ายปั๊บลงปุ๊บทยอยลงเลยจ้ะทุกคนจะจริงใจไม่จริงโจ้ไม่บัฟฟาโลกันเลยจ้าอะไรดีๆบอกกันต่อกันได้นะจ๊ะทุกคน นะฝากติดตามคลิปต่อไปครับ